ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม ครับหลังจากขึ้นครับ ได้มา เฝ้าระวังงัวคลอดนะครับขึ้นครับ ปรากฏว่า คลอดลูกแล้วครับคลอดลูกแล้วครับนี่ คลอดแล้วขึ้นครับ คือว่าเป็น โอ้ เขาไปนอนนะครับเขาไปนอนแป๊บเดียวคลอดเลยครับออกมา เห็นนอนอยู่แบบนี้แหละครับนี่คลอดแล้วครับ คลอดง่ายนะครับเป็นลูกผสม บีมาสเตอร์นะครับนี่ครับลูกผสมบีมาสเตอร์ได้ลูกไส้ครับได้ลูกไส้คลอดแล้วครับ ไส้ก็ยังบ่ ท่านได้กินนมหรอกครับเดี๋ยวก็สิซอยเพิ่นให้เพิ่นนอนก่อน นี่ครับหนาว คือว่างัวคลอดไหม นี่ครับหน้าก็สวยครับรูปหล่อ นี่ครับลูกผสมบีมาตัวเตอร์ตัวใหญ่นะครับนี่ครับตัวใหญ่นะครับ แม่มันก็นอนอยู่นี่นะครับ อืม คือว่า เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเพิ่นจะคลอดเดือนโอ้ นึกว่าเพิ่นจะคลอดเดือนมกราครับเพิ่นก็ เกินมา ขามมาก็เป็นเดือนกุมภาก็ดีโชคดีครับ นี่ครับกำลังอยากลุกครับนี่ โอ้โหกระดูกไงครับนี่ แข้งขาไง มันลุกแล้วครับลุกแล้วครับอืม นี่ครับลุกแล้วลุกแล้วครับหิวนมแม่แล้วครับ อยากกินนมแล้วครับนี่ เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮ้านะครับตามภาษาคน หักว่าหัวใจเกษตรครับนี่กำลังยืน อยากยืนแล้วครับนี่ได้ลูกไส้นะครับได้ลูกไส้ ว่า ปีนี้ก็เป็นตัวแรกครับ นี่ครับหนาก้อนหนานั่นก็เป็นปีไก่ปลายปลายปีก็เป็นลูกสาว นี่ครับสมไว้ ลูกผสมบีมาสเตอร์โอ้ยแข้งขาไงครับ นี่นะครับผมถึงอยากเอามาพัฒนาครับเอาบีมาสเตอร์มาผสมกับบามันลองเบิง แล้วก็ได้มาประมาณนี้แหละครับแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเอามาเพิ่มมัดกล้ามเนื้อลองเบิงครับ เอา บีมาสเตอร์มาผสมเอามาพัฒนาเอามาปรับ หน้าตาก็รอเด้ครับ อืมถือว่าช่วง เป็นหิวนมนะครับอยากนมแล้ว ครับบ่ว่าเลี้ยงว่าสายใดดีเบิดครับ ครับพี่น้องเกษตรกรเฮาครับผู้ อยากเลี้ยงว่าครับก็ต้องเลือกเลือกเด้อครับเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผสมนะครับบ่ว่าจะเป็น แม่พันธุ์สายน้ำนมเฮาก็คัดไว้แล้วก็หาพ่อพันธุ์แม่พ่อพันธุ์มาผสม เอามาเพิ่มเอามาเติม นะครับจุดที่เพิ่นขาดนะครับจุดที่เพิ่นขาดเฮาก็หามาเพิ่มมาเติมไว้ให้เพิ่น นี่ผมก็เลยเอาบีมาเติมมาพัฒนามาบีดร่องเบิ่งนะครับ ถือว่าเป็นการปรับนะครับปรับ นี่ก็ถือว่าเป็นงัวสาวครับงัวสาวทองแรกครับงัวสาวทองแรก นะครับเพิ่นเป็น ทองแรกที่ ให้ลูกครับเพราะว่าโอ้กระดูกไง แม่ของตัวแม่ของตัวแดงเนี่ยครับ เพิ่น เป็นสายน้ำนมนะครับเป็นสายน้ำนมผมก็เลยเก็บแม่เพิ่นไว้นะครับ อ่านี่เป็นน้องสาวแม่เจ้าสมหวังครับ นะครับ เป็นน้องสาวนะครับ เริ่มจากกินนมแล้วครับนี่ กินนมแล้ว งัวน้อยลุกผมก็จะได้ซอยเพิ่นนะครับซอยเพิ่นกินนม เพราะว่าเพิ่นเป็นงัวแม่สาวครับต้องซอยเพิ่น บางตัวเพิ่นก็บ่ให้ซอยหรอกครับเพิ่นก็ยืนกินเลยนะครับยืนกินเลย เรื่องหิวนม ก็อยู่แบบนี้แหละครับพี่น้องครับนี่บรรยากาศช่วง เช้าๆครับ นี่บรรยากาศช่วงเช้าผมก็ย่างขังไว้อยู่ครับเอาน้ำใส่แปลงหญ้าหญ้ากำลังเขียวขึ้นครับ หญ้ากำลังเขียวขึ้นนี่ครับเป็นแปลงหญ้าแพงโกลาครับผมสูบน้ำใส่ นะครับกำลังเขียวขึ้นนะครับ ในประมาณสิ้นเดือนนี่ครับผมก็สิปล่อยลงให้เพิ่นลงไปกินนะครับ ช่วงยืนคอกผมก็ซับต้นกล้วยเสริมแม่น้ำครับเสริมต้นกล้วยนะครับ ให้เพิ่นน้ำ คือว่า ช่วงนี้ก็รอเวลานะครับรอเวลาอย่างเพิ่นจะเริ่มเติบโตให้เพิ่นยาว โอ้เม็ดสีครับหลัง ขาเพิ่นใหญ่ครับตุ้ยก็มานะครับนี่แหละครับคือการการ เอามาพัฒนาเอามาปรับเอามา ลองเบิ้งครับเอามาลองเบิ้งนะครับ แม่แม่ของเพิ่นนี่ถ้ามันตี เอฟ นี่ครับเป็น เอฟ สาม นะครับบามันนะครับถ้าผมตี เอฟ เพราะว่าผมเก็บใบผสมไว้ทุกตัวเลยนะครับผมสิไม่แฟ้มเก็บ เพราะว่าผมก็ป้องกันลูกคิดลูกติดอยู่ครับป้องกันลูกคิดลูกติด นะครับ อันผมก็เลยเอา บีมาสเตอร์มาผสมนะครับ โอ้ เห็นโค้งสร้างเห็นมัดกล้ามเนื้อเพิ่นนะ อันนี้ก็ เกินมากอะหลายมือครับสิบมือสิบสองสิบสิบสองมือครับเกินมากนะครับนี่ เกินจากที่ กำหนดไว้ครับกำหนดคลอด ดูแบบนี้เลยพี่น้องครับ เริ่มสิ เตะข้อหานมแม่แล้วครับเนี่ยเริ่มอยากนมแล้วนะครับ เริ่มหานมแม่ก็นอนเมื่อย เป็นการว่า เอามาปรับพัฒนานะครับสาย อ่าบีมาสเตอร์ครับบีมาสเตอร์ก็มาเพิ่มครับสายแม่บามัน ครับ ลูกอยากลูกอีกแล้วครับอยากลูกอีกแล้วนะครับ อืมอืมอืม นี่ครับกำลังอยากลูก แม่เพิ่นก็ห่วงลูกครับ อากาศเริ่มอากาศเริ่มสิบ่ บ่มีเย็นนะครับ บ่ได้เย็นแล้วผมสังเกตมามื้อสองมื้อแล้วครับอากาศเริ่ม ดีขึ้นเรื่อยๆครับช่วงเช้าๆแต่ก่อนน่ะน้ำหมอกก็แห้ง นะครับน้ำหมอกแห้งก็อากาศมันเย็นนะครับ มื้อนี้มามื้อนี้ก็บ่ถือว่าเย็นนะครับบ่เย็น เพิ่นก็ออกมานอนนี่แหละครับนอนอยู่กลางเดือนนี่ครับนี่ บ่ได้คลอดอยู่ในคอกนะครับบ่ได้คลอดอยู่ในนะครับเพิ่นออกมาคลอดนี่แหละครับ ตรงที่เพิ่นนอนอยู่นี่ครับจุดที่เพิ่นนอนอยู่นี่ครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้ได้ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่ก็อย่าได้มี บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุกบาทยางครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมน้ำนะครับหรือแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับก้าวว่าสวัสดีครับ